แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
วันนี้ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อัปเดตสินเชื่อดีๆ จากธนาคารออมสินนะคะ ออมสินช่วยอาชีพอิสระ เข้าถึงเงินทุน ให้สินเชื่อรายละ หนึ่งแสน สินเชื่อสำหรับผู้ประกอบการอาชีพอิสระ ออมสินเปิดสินเชื่อให้กับผู้ประกอบการรายย่อย ไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือน ให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนได้สะดวกยิ่งขึ้น โดยไม่ต้องใช้คนค้ำ ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน วงเงินอนุมัติสูงสุด หนึ่งแสน บาท โดยสินเชื่อเพื่อผู้ประกอบอาชีพอิสระรายย่อย ระบุรายละเอียดดังนี้ คุณสมบัติผู้กู้ หนึ่ง ผู้ประกอบอาชีพอิสระ หรือผู้ประกอบการรายย่อย เช่น ผู้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ผู้ขับขี่รถแท็กซี่ ผู้ขับขี่รถตู้สาธารณะ พ่อค้าแม่ค้าหรือผู้จำหน่ายสินค้าออนไลน์เป็นต้น สอง บุคคลธรรมดา สัญชาติไทย อายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาชำระเงินกู้ต้องไม่เกิน เจ็ดสิบ ปี เป็นผู้มีถิ่นที่อยู่หรือสถานประกอบการที่แน่นอนสามารถติดต่อได้ เอกสารการสมัคร สำเนาบัตรประชาชนของผู้กู้หรือคู่สมรส สำเนาทะเบียนบ้านของผู้กู้หรือคู่สมรส สำเนาใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลของผู้กู้หรือคู่สมรสถ้ามี สำเนาใบสำคัญการสมรสหรือสำเนาใบหย่า หรือใบมรณบัตรของคู่สมรสถ้ามี เอกสารทางการเงิน เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและเอกสารประกอบการใช้บริการสินเชื่อได้ที่ธนาคารออมสินสาขาที่ท่านขอใช้บริการ จำนวนเงินให้กู้ ให้กู้ตามความจำเป็นและความสามารถในการชำระหนี้ไม่เกินรายละ หนึ่งแสน บาท ระยะเวลาชำระคืนเงินกู้ ผ่อนยาว แปด ปี เก้าสิบหก งวด อัตราดอกเบี้ย อัตราดอกเบี้ยร้อยละ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ต่อเดือน Flat Rate อัตราดอกเบี้ยกรณีผิดนัดไม่ชำระหนี้เท่ากับอัตราดอกเบี้ยสูงสุดตามสัญญาบวกร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ต่อเดือน